ฝากกดหัวใจกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานถูกสร้างขึ้นโดย หลวงพ่อเงินพุทธโชติ โดยท่านได้นำเงินที่ได้ จากการจัดสร้างพระเครื่อง พระบูชาและวัตถุมงคลต่างๆ รวมถึงการรับบริจาค มาใช้ในการก่อสร้างถาวรวัตถุ เช่นโบสถ์ศาลาการประเรียนกุฏิและ วัตถุมงคลที่ท่านสร้างขึ้น เช่นเหรียญและพระพิมพ์ต่างๆ เป็นที่นิยมอย่างมากในหมู่นักสะสมและผู้ศรัทธา เนื่องจากมีพุทธคุณด้านคงกระพันชาตรี แคล้วคลาดปลอดภัย เมตตามหานิยมและโชคลาภ ประวัติการสร้างโดยสังเขป ผู้สร้างหลวงพ่อเงินพุทธโชติ พุทธศักราช 2353 ถึง 2462 อดีตเจ้าอาวาสวัดบางคลานจังหวัดพิจิตร วันเกิด 16 กันยายน พุทธศักราช 2351 ชื่อเดิม เงิน ฉายา พุทธโชติ สถานที่ อดีตเจ้าอาวาสวัดบางคลาน จังหวัดพิจิตร การศึกษาเมื่ออายุ 3 ขวบ ได้ไปฝากตัวกับลุงที่กรุงเทพ เพื่อศึกษาเล่าเรียนที่วัดชนะสงคราม และได้บรรพชาเป็นสามเณรที่วัดเดียวกัน เมื่ออายุ 12 ปี และได้อุปสมบทเมื่ออายุครบ 20 ปีที่วัดชนะสงคราม โดยมีฉายาว่าพุทธโชติ สถานที่จำพรรษา ได้ย้ายไปจำพรรษาที่วัดคงคาราม วัดบางคลานใต้ และต่อมาได้ย้ายไปจำพรรษาที่วัดตะโก วัดหิรัญญาราม ซึ่งได้สร้างขึ้นโดยท่านเอง มรณภาพ 19 กันยายน พุทธศักราช 2462 รูปเหมือนพิมพ์นิยมและพิมพ์ขี้ตาเหรียญจอบใหญ่ เหรียญจอบเล็กของท่าน มีพุทธคุณด้านคงกระพันชาตรี แคล้วคลาดปลอดภัยและเมตตามหานิยม ซึ่งเป็นพระเถระที่มีเมตตา และมีวิชาคมแก่กล้า